วันนี้ยังไงคะ
ตื่นเต้น
ยังไง
ตื่นเต้นตอนแรกเมื่อวาน run through ครับ ยังไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ครับ ตอนนี้คือรู้สึกว่ามันเวลามันใกล้ขึ้น
เวลามันใกล้เข้ามาแล้ว
ใช่ตื่นเต้นมากกว่าเดิมอีกอ่ะให้ถามน้องๆเลยดีกว่า
ยิ่งบวกยิ่งบวกกับอากาศที่หนาวมากๆ
ข้างในใช่ไหม
ข้างในมันหนาวใช่ไหมโอเค
แล้วมันแบบมันยิ่งตื่นเต้นนะใช่อากาศแบบเย็นๆนี่แบบ
แต่ว่าพวกเราไม่ต้องห่วงเลยนะ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะร้อน
ใช่
สะบัด
ยับ
เต็มที่
ยับ
ยับ
เปิดมา
จุงนิ่งๆนะ
จุงนิ่งๆเหรอ
จุงนิ่งๆนะ
จุงเก็บอาการครับช่วงนี้
โอเค
แบบกังวลแล้วแบบมันตัวเย็นนะตอนนี้
ไม่ต่างครับ
วันนี้เตรียมโชว์พิเศษอะไรมาฝากแฟนๆบ้างคะ
เอาจริงๆแล้ววันนี้ก็มีโชว์พิเศษเยอะนะครับ แต่ว่าก็ต้องรอติดตามกันในโชว์ครับ
มีเยอะเลยทั้งร้องทั้งเต้นทั้งโชว์
โชว์สุด
มีแน่นอนครับ
spoil ไม่ได้เลย
ไม่กล้าพูดเยอะเดี๋ยวหลุดนะเนาะ
เราไปทีละคู่ไหมเรื่องความพิเศษของโชว์แต่ละคู่เริ่มจากเอิร์ทมิกก่อน
ได้ครับ
ของเรา
พิเศษยังไงวันนี้โชว์ของเรา
มีโชว์พิเศษอะไรบ้างครับ
ผมว่าเราอุ้ยมันพูดแล้วมันก็เหมือน spoil อ่ะ
บอกเลยว่าต้องมีเรื่องเซอร์ไพรส์แน่นอนแฟนคลับบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นมุมนี้ของเอิร์ธมุมนี้ของมิก
บอกเลยจะมีเหตุการณ์แบบเข็มขัดสั้นแน่นอนครับ
อะไร
ช็อต belt
คาดไม่ถึง
โอเคทำได้ดี
คาดไม่ถึง
คาดไม่ถึง
คาดไม่ถึงไง
ทางฝั่งของจุงดังล่ะคะยังไงบ้างครับวันนี้ความพิเศษของโชว์ของเรา
โอ้โห
ความพิเศษใช่ไหม
ความพิเศษ
จริงๆว่าแค่แบบเรามา
จริง
เรามาคอนเสิร์ต
ผมว่านี่คือครั้งแรกของพวกเราด้วยครับผมด้วยเวลาที่มันสั้นขนาดนี้แล้วเราแบบได้มีโอกาสได้ขึ้นในวันนี้ก็คือแบบก็คือแค่นี้ก็คือแบบ special สำหรับพวกเราแล้วก็วันนี้จะโชว์อะไรผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็น่าจะคาดไม่ถึงเหมือนกันนะครับผมก็หวังว่าแฟนๆจะภูมิใจ เพราะว่าผมสองคนก็ตั้งใจมากครับแล้วทุกคนตั้งใจมาก
ใช่
ก็อยากจะบอกว่าแบบแฟนๆอาจจะแบบยังไม่ได้เคยเห็นมุมนี้ของเราด้วยครับผมใช่ที่เราจะโชว์วันนี้
ซ้อมกันมาหนักไหมครับ
โหหนักหน่วงเลยครับ
หนักหน่วงสนุก
จริงแต่ว่าสนุก
แต่สนุกมาก
ครับผมเพราะว่าเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับแฟนๆ
ใช่
โอเคทางฝั่งของปอนด์ภูวินล่ะคะยังไงคะโชว์วันนี้
ของเราสองคน
จริงๆแล้วก็มีโชว์พิเศษเยอะนะครับ ที่แบบว่าอยากจะให้คนได้ติดตามเนาะ
ใช่ แต่ว่าความพิเศษของเราผมบอกเลยว่าคู่เราเนี่ย ทุ่มเท
ทุ่มเทใช่
ทุ่มเทสุดฤทธิ์ให้กับโชว์ให้มันออกมาดีที่สุด แล้วก็ให้คนดูแบบอิ่มใจที่สุดเลยครับ ดังนั้นรอดูนะครับ
ครับ
มันจะมีของแต่ละคู่มันจะมีความพิเศษที่แบบเป็น guest หรือว่าจะเป็นแขกรับเชิญพิเศษอะไรอย่างงี้บ้างปะ
โอ้โอ้โอ้บอกไม่ได้
บางอย่างก็พูดไม่ได้
บอกไม่ได้
อาจจะไม่มีก็ได้
อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ฮะ
ใช่
ซึ่งต้องรอติดตามกันในโชว์นะฮะ
ใช่แล้ว
พูดงี้คือเป็นอย่างนี้แล้วก็คือมีแน่ๆเลย
ผมว่าทุกคู่ทุกคู่มีอยู่แล้วมีกิมมิคของแต่ละคู่อยู่แล้ว แต่ว่าต้องรอดูก่อนว่าแต่ละคู่เนี่ยจะมีอะไรที่แบบพิเศษออกมา
น่าใช่
มีแอบเห็นโชว์ของแต่ละคู่กันแล้วไหนมีพูดถึงแต่ละคู่หน่อยว่าเราพอเราดูของเขาแล้วเป็นยังไงบ้างเผื่อแฟนๆที่ใครอยากจะตามมาจะได้ตามมาทัน
จริงๆแล้วโชว์เดี่ยวของแต่ละคนเนี่ย ผมบอกเลยว่านอกจากคู่ตัวเองไม่มีใครได้เห็นของคนอื่นเลย ใช่เพราะว่าทุกคนต่างเก็บ
ต่างซ้อม
ต่างคนต่างซ้อมและเก็บเป็นความลับ
เรียกว่าซุ่ม
ซุ่ม
ซุ่มซ้อมกันมา
ซุ่มซ้อมครับ
ด้วยความธีมแบบคอนเสิร์ตมันเป็นกองแฟนอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบ keep it secret ไปก่อนแบบเป็นแบบ secret ไปก่อน
มาเซอร์ไพรส์ของจริง
เซอร์ไพรส์ทีเดียวใช่
เรียกว่าวันนี้แบบซ้อมกันมาอย่างหนักหน่วงเนาะไงครับถึงวันจะขึ้นโชว์แล้วมันหายเหนื่อยไหมครับวันนี้
มันรู้สึกตื้นตันใจนะพี่เนาะ
รู้สึกภูมิใจ
รู้สึกแบบว่า
ตื้นตันใจอย่างที่ปอนบอก
ครับ
ก็มันเป็นวันที่พวกเราทั้ง 6 คนรอคอยที่จะเจอแฟนคลับอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอเคเราจะทำวันนี้ให้เต็มที่ แล้วก็อยากมอบความสุขให้กับแฟนคลับทุกๆคนครับ
ใช่
เพราะว่าเราห่างหายจากการ fan meet ไปสักพักหนึ่งนะช่วงนึงเนาะ
ใช่ นี่เป็นแบบ on stage ครั้งแรกของพวกเราทั้งหมดเลย
ใช่ครับใช่
โอ้ยเพราะว่าของเราในไทย
มีรุ่นพี่มีรุ่นพี่
ไทย
ได้เห็นบรรยากาศข้างนอกไหมแฟนๆแบบก็มารอเราเยอะแยะเลย
ยังไม่ได้มีโอกาสไปเลย
ยังไม่ได้ออกไป
เมื่อเช้านี้คือวุ่นวายกันแบบสุดฤทธิ์เลยครับ
แต่เราก็สัมผัสได้ถึงว่าแบบพลังรักนะ
ใช่โอ้แต่ถ้าเห็นก็น่าจะขาสั่นกว่านี้เลย
ใช่ใช่
ตอนนี้ยังเดี๋ยวอยู่หลังเวทีอ่ะเริ่มมาแล้ว
มาละ
มือเย็น
มาละ
สั่นขาสั่น
แล้วพอเดินขึ้นไปอ่ะ
ร้อนเลย
แต่มือเย็นนะรู้ยัง
เป็นไงนะในโซเชียลแฟนๆส่งกำลังใจให้เรายังไงบ้าง
ทุกวันเลย
เยอะมากเลยครับโอ้มาทุกวันเลยครับผมใช่
ทั้ง food support
แน่นมาก
โอ้โหอาหารการกินต่างๆนานาคือทุกคนให้กำลังใจพวกเราทั้ง 6 คนดีมากครับก็อยากให้ทุกคนแบบเอากำลังใจที่ทุกคนให้มาแล้วก็อยากจะให้กำลังใจให้เขาด้วยว่าเราแบบมาร่วมสนุกกันดีกว่า
ฝั่งนู้นเหมือนมีอะไรอยากจะพูดนิดนึง
อ๋อจะบอกว่าก็แฟนคลับก็แบบ support พวกเราดีมากครับส่ง food support มาจริงแล้วตอนนั้นผมคิดว่าโอ้โหซ้อมขนาดนี้น่าจะผอมแน่ๆเลยอะไรเงี้ยแต่ก็คือจะบอกว่าทุกชั่วโมงในการซ้อมก็คือนั่งกินนั่งกินนั่งกินไม่หยุดเลย
ก็แฟนคลับเขารักเราไงเขาก็เลย
ใช่ครับแล้วเราก็อยากมอบความรักให้กับแฟนคลับกลับด้วยครับผม
ครับ
โอเค
โอเคเนาะ